ก็โอเคนะครับกับสวัสดีชาว CBR 250 กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Jeri Racing นะครับ วันนี้ก็มาออกทริปนอกสถานที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ขี่รถย้ำบ้างนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่พามาดูรถเฉยๆนะ วันนี้ก็จะมารีวิวท่อที่ผมใส่เลยแล้วกันนะวันนี้ ว่าใส่ยังไงนะครับ ใส่ยังไงแล้วก็ เสียงเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคงไม่เบิ้ลให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีรปภนะครับ ถ้าเบิ้ลไปอาจจะมา ยกตัวผมออกจากที่นี่ได้นะครับ ก็วันนี้มันจะมาบอกวิธีใส่ หาจากที่ไหนนะครับ เปิดวาร์ปท่อนั่นเองนะ ก็อันดับแรกเลย ผมสั่งท่อกับสลิปออนมาแยกนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่ร้านเดียวกันนะครับ แต่ร้านเดียวกันเขาก็มีขายนะครับ แต่ผมอยากได้ ท่อรูปทรงแบบนี้ สีแบบนี้ ทูโทนแบบนี้นะครับ แล้วก็สลิปออน เป็นแบบนี้ ผมก็คือผมหามานานแล้วแหละ แต่ผมไปเจอพวกที่งานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมถามว่างานเชื่อมมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับ แต่งานดัดกับงานเชื่อมมันมีข้อแตกต่างเยอะมากพอสมควรนะครับ ซึ่งไองานเชื่อมข้อเสียหลักๆเลยก็คือ ไอเสียออกได้ไม่เต็มประสิทธิภาพท่อนะครับ ก็คือมันจะอั้นตามรอยเชื่อมตามนี้นะ ถ้ามีรอยเชื่อมเยอะก็ต้องยิ่งอั้นเยอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมันเชื่อมไปแล้วมันจะปูดขึ้นมาหรือว่า เป็น ยังไงอ่ะเป็นเชื่อมไปแล้วมันมีรอยอะไรหรือเปล่าปูดขึ้นมาตามที่เราเชื่อมอ่ะข้างนอกเราอาจจะเห็นอาจจะเจียวได้แต่ข้างใน เราทำอะไรไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ทำไม งานเชื่อมถึงไม่ค่อยนิยม มากสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดแบบ ที่เขาใช้งานเชื่อมก็เพราะว่ามันไม่มีแบบดัดมาเลยนะ ก็คือตัวนี้เป็นงานดัดนะครับ อาจจะเชื่อมนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นงานดัดนะครับ ก็คือดัดมาเชื่อมไม่กี่ที่นะครับ ประมาณ2 จุด 3 จุดนะ2 จุด 3 จุดก็เลยอาจจะสวยอยู่นะผมก็เลยได้สั่งซื้อมางานเชื่อมผมเคยใส่แล้วมันวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าอาจจะอั้นที่ตรงรอยเชื่อมก็ได้นะผมก็เลย เลือกเป็นงานดัดแทนนะครับ ก็ซึ่งมันสวยกว่าด้วยนะครับ เป็นงานดัดเกรด304นะครับสลิปออนเอาเลยแล้วกันนะ ก็สลิปออนผมซื้อมา 1,500นะครับตัวนี้สลิปออน ซื้อมา 1,500แล้วก็ปลายซื้อมาอีกเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมซื้อมานานแล้วแหละ ผมก็เลยใส่งานเชื่อมไปสักพักนึง ผมก็เลยหา คือมันไม่ได้ทรงสักทีครับ ก็คือทรงมันจะเป็นแบบนี้มันจะเข้าทรงมากผมบอกเลย ผมหารถที่เข้าทรงมา ผมซื้อสลิปออนของ CBR 500R มา มันก็ต้องไปตัดแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ ซึ่งมันเชื่อมมาแล้วแหละ มันเป็นงานเชื่อม ซึ่งมันใส่ไปแล้วมันไม่โอเคครับ รอยเชื่อมอะไรมันไหม้มันไม่ใช่เกรดสแตนเลส304สแตนเลส304คืออะไรก็คือสแตนเลสที่ มีค่อนข้างที่จะทนทานแล้วก็แข็งต่อทนกับความร้อนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาคำว่าสแตนเลส304ก็302 3อะไรก็จะแข็งไปตามเบอร์นะครับผมไม่แน่ใจผมก็ไม่ใช่ โลหะวิทยานะครับแต่ผมก็น่าจะ เราได้ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะผิดถูกอะไรก็ขออภัยด้วย ผมซื้อมาสลิปออน 1,500 ปลายคุณตีไปเลย 2,000 กว่า สรุปไอ้ทั้งเซ็ตเนี่ยซื้อมาประมาณ 3,000 ไม่เกิน 4,000 นะครับ ผมซื้อมาผมยังใส่ไม่ได้ทำไม มันยาวนะครับ มันยาวซึ่งผมเข้าใจผู้ผลิตนะครับอันนี้ผมไม่ได้โทษผู้ผลิตนะ เขาอาจจะทำยาวมาเผื่อเราใส่ทรงสั้น ทรงอะไรนะซื้อมาคุณจะตกใจคุณไปวัดปุ๊บใส่ดูตรงรูน็อตแล้วคุณก็ตัด ตรงที่ปลายออกครับจะไปตัดตรงนี้นะผมแนะนำให้ตัดตรงนี้ออกซื้อมาแน่แน่นอนแหละมันไม่ยาว เท่ากันหรอกครับ อาจจะยาวแบบเขาอาจจะเผื่อให้เราตัดก็ได้ผมคิดไปแบบนี้นะ เขาบอกว่าตรงรุ่นโอ้ ผมมาใส่ปุ๊บโอ้โหรูน็อตประมาณนี้เลย ยาวเลยไม่แน่อาจจะตัวนี้ไม่ตรงรุ่นของเขาก็ได้เขาก็เลย ทำยาวมานะอันนี้ผม วิธีแก้ปัญหาคือตัดตรงปลายตรงนี้ครับตัดตรงปลายออกแล้วก็ ใส่เข้าไปยึดน็อต ถามว่ายึดน็อตใส่ได้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับต้องบีบเข้ามานิดนึงแล้วก็น็อตล็อกเอานะครับประมาณ แน่นไหมก็แน่นนะครับใส่มาทุกวันนี้ ยึดสปริงกี่ที่ที่เดียวครับก็คือที่นี้โอเค ก็จะเป็นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ที่ผมใส่มานะท่อผมใส่ของอะไรนะครับ ที่จริงผมเล็งของ ของ Akrapovic แท้ไว้นะครับ 22,000 นะเอ้ย 21,000 นะประมาณนี้ ผมก็เลย คิดว่าจะเอาแล้วแหละมีคนขายมือสองให้ผมแต่ 15,000แต่มันไม่ใช่โลโก้แดงนะครับผมก็เลยชั่งใจอยู่ สักพักผมก็จะไปเอาแล้วแหละปุ๊บ พูดไปคุยมาเขาขายให้คนอื่นไปแล้วผมก็ไม่เป็นอะไรผมว่า มีปัญหานะครับก็เลยได้มาตามนี้นะครับ ก็ประมาณนี้วิธีใส่ท่อปลายดาบถามว่ารถวิ่งออกไหมมันก็ วิ่งออกอยู่นะเหมือนว่าจะต้น น่าจะหายไปนิดนึงนะถือว่า ต้นหายไปนิดนึงเอง สายแตกต่างจากท่อเดิมไหม ท่อเดิมต้นมันจัดมากนะครับ ลากแป๊บเดียว redline ไฟกระพริบนะ แต่ตัวนี้มันก็ต้นหายไปนิดนึงแต่ ปลายก็น่าจะได้นะผมไม่เคยอัด top speed สักที <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าปลายมันได้ไหมแต่ถามว่ามันวิ่งออกไหมวิ่งออกนะครับปลาย ก็รับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ การใส่ท่อนะเสียงฟังเสียงกัน เดินเบาก่อน เป็นบอกก็ผมชอบท่อนิ่มๆนะ ท่อนิ่มๆไม่ดังมากไม่อะไรมากนะ ผมก็เลยซื้อมาชอบทรงยาวด้วยไม่ชอบทรงกระป๋องนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ข้างๆก็จะประมาณนี้นะทรงข้างหลังก็จะประมาณนี้ โอเคงั้นก็ไปดูฟังกัน ไปฟังเสียงตอนที่เราขับกันเลยนะไปกันเลย